สวัสดีครับ วันนี้เราพามาเที่ยวนครนายกครับ วัดมณีวงศ์ มากับลุงเหลือง
ครับผมสวัสดีครับ
แล้วก็ The Man Biker Indie อีกคนหนึ่งแต่ไม่รู้ตอนนี้เดินไปไหนแล้ว
ไปหามุมภาพอยู่แถวๆนั้นแหละครับ
<laughs> น่าจะเดินหาถ่ายอยู่แถวๆข้างใน เดี๋ยวพาชมบรรยากาศในวัดครับ
ครับสวยงามครับ
ส่วนอันนี้นะครับที่ไหว้ตรงนี้เสร็จแล้ว
พาชมบรรยากาศในวัด
เซียมซีนะครับให้เอาไปเสี่ยงโชคลาภนะครับหมายเลขนะครับ
นี่จะเป็นจุด เสี่ยงเซียมซี
ถ่ายได้เลยครับ ถ่ายแล้วก็ยังสามารถโพสต์แชร์นะครับโพสต์แชร์ได้เลยนะครับตรงนี้เป็นวิหารเซียนพันปีกัลยาณิมิตรชื่ออยู่ด้านบนนะครับชื่ออยู่ด้านหลังนะพี่ต้องถอยหลังมานิดนึงพี่จะเห็นชื่อวิหารเซียนนะครับอันนี้เลยนะครับภาษาไทยนะครับภาษาจีนก็มีนะครับมีสองภาษาเลยนะครับ ครับผม ถ่ายภาพแล้วโพสต์แชร์ได้เลยตรงนี้เป็นการเขียนชื่อนามสกุลสายผ้าแดงนะครับไหว้ขอพรกับองค์เซียนนะครับใต้องค์หลวงพ่อพันล้านนะครับ องค์ใหญ่ประจำวัดอีกหนึ่งองค์นะครับ
นี่เป็นจุด เขียนชื่อแล้วแขวนผ้าแดงนะ
เดินชมเดินถ่ายภาพได้เลยนะครับแล้วก็สามารถโพสต์แชร์ได้ปกติเลยนะครับ
ดูบรรยากาศด้านใน
ไหว้พระนะครับเรียนเชิญนะครับตรงด้านนะครับสามเณรน้อยสององค์นะครับเดินตรงเข้าไปเลยนะครับ
เจอสมาชิกแล้วครับ คนเดิมพี่หนุ่ม34พี่เอครับ น้องเกม
ไหว้พระด้านในนะจ๊ะ
เดินหาเดอะแมน
ร้านค้านะครับ อยู่ทางด้านนี้นะครับตรงเต็นท์นะครับร้านค้า
อ๋อเจอเดอะแมนแล้วครับ
เครื่องดื่ม นะครับกาแฟ
แมน
โบราณนะครับกล้วยทอดนะครับลูกชิ้นทอด
เจอเดอะแมนไบเกอร์อินดี้แล้ว
ครับ วันนี้เราก็มาเที่ยววัดมณีวงศ์ครับที่นครนายกครับ เดี๋ยวเราค่อยไปแวะน้ำตกกันนะครับ
ร้านค้านะครับร้านค้า
วัดสวยครับวัดสวยครับเชิญไปดูเลย
นี่นะครับเชิญนะครับ
เข้าไปดูด้านในนะครับ ตรงนี้เป็นอุทยานประวัติธรรม ยังทำเสร็จยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับด้านในนี้ ขอลัดออกนี่ เป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ มีเจ้าพ่อขุนด่าน สวยครับ นี่ด้านในครับ ด้านในยังสร้างไม่เสร็จ เรามาถึงน้ำตกกันแล้วครับ
ขอเปิดคลิปลุงเหลืองบ้างนะสักคลิปนะ
อะไรนะลุงเหลือง
เลยลุงเหลืองก็ต้องจัดแล้ว
ฮะ ไม่ใช่เนี่ยขอเปิดคลิปกล้องสวยๆหน่อยชัดกล้องหน่อยดิ
บรรยากาศน้ำตก ลานรัก นครนายกครับ ตรงนี้ค่อนข้างเป็นส่วนตัวนะครับคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ บรรยากาศโอเคครับ เราก็มีเมนูหลายอย่างวันนี้
ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆถ้า
สวยใช่ไหม บินบินบิน
ชั่วโมงนึงไม่ลงมาเดี๋ยวประกาศ
บรรยากาศน้ำตกนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเลาะขึ้นไปดูข้างบน น้ำตกลานรักครับ จังหวัดนครนายก น้ำแรงครับ พี่ดาเล่นอะไรอ่ะ
ไม่ไป
ฮะ
ไม่หมุน
ไหลลงไปกับเขาดิ
มันไม่ไปมันหนัก
เอาหน้าลงเอาหน้าลง เป็นสไลเดอร์นะครับ ลุงเหลืองจะเล่นสไลเดอร์ลุงเหลือง
ยังไม่ไหวไม่ไหวลุงเหลืองสไลด์ไม่ไหวครับ ขนาดพี่ตานะแรงโน้มถ่วงของโลกอ่ะสามารถที่ดึงดูดพี่ตาลงไปได้มากกว่าลุงเหลืองลุงพี่ตายังไม่ไปเลยอ่ะและลุงเหลืองจะติดค้างอยู่ตรงไหนอ่ะ
สงสัยจะค้างเดี๋ยวโขดหินเนี่ยลุงเหลืองอ่ะ
รอดูนี่รอดูนี่ รอดู รอดูเดอะแมนไบเกอร์อินดี้ครับ ว่าจะสู้แรงโน้มถ่วงของโลกได้มากน้อยแค่ไหน
เดอะแมน
โอ้สุดยอดครับน้ำตก
เดอะแมนจะทำอะไร
เดี๋ยวจะสไลเดอร์ลงไปครับ
ลงไปนี่เหรอ
ใช่ครับ สวยมากครับผมชื่อ
ไหวเหรอครับ
ครับ สวยครับ น้ำตกลานรักนะครับไม่ใช่แก่งลานรัก ไม่ถึงไหนวะ
เดอะแมน พร้อมยังครับ ฮะ พร้อมยัง ไป
ก่อนดูหัวแตก
ไป ไป
ไปกันครับสไลเดอร์มาแล้วครับ
ไม่ไปครับ ไม่ไป
ไปเด็กๆไปก็
ทำไมไปแค่นั้นอ่ะ ไปพี่ตาไป ตามเดอะแมนไป ไม่ไป
ฮะ โอ้ไปแล้วไปแล้ว ระวังลงเถอะเด้อ
มัน
เมนูครับ
ไฟมันติดไม่ทั่ว
นี่เรามีสมาชิกมาเพิ่ม
พี่ปูไม่เล่น
สายคลองครับ
นี่
ผมไม่ได้เล่นเลย
เล่นหนุกหนุกหนุกพี่หนุกหนุกมากนี่หนุกหนุกเลยแหละ
ลุงเหลืองกับพี่อ้นครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
เจอพี่อ้นครับขวัญใจลุงเหลืองครับคนนี้ครับผม พี่อ้นสายคลองครับผม
นี่ครับพี่ๆสายคลอง
ครับผม
ต้นไผ่
ป๋าเกียรติ
สวัสดีครับ FC มาสแตง
วันนี้ตำส้มตำมาตำพริกไง
อ่ะตำพริกค่ะส้มตำยังสับไม่เสร็จเลยเอาใส่เลย
ครับ บรรยากาศในงานครับผม
เอาคาราโอเกะนะ
โอ้โหแบบนี้อยู่นานนะ คาราโอเกะมาแล้ว
คนละเพลงแล้วทีนี้ อันนี้ฝนอันนี้แล้ว
ไหนจะเป็น เหมือนจริงๆเลย มันคนจอดจากรักมา เอาเรื่องเรา การตา
ไปดักหน้า